พระอยู่ดอน นี่ก็เป็นตัวอย่าง พอเห็นภาพสะท้อนว่าโยมห่วงจะนำหวย คนหวังรวยจะนำเบอร์ เพิ่นผู้เธอเป็นไห้ ละใบยังมากะให้ทาย ไปยังมากะส่งใบ บอกโยมเป็นในใด เอ้ย แนวว่าเว้าอยู่ความเก่า เราหนทางเที่ยวเข้าไปเรา แต่อันพ่อปานเดินบ้าน บาดบาพระอยู่วัดปาน โอ้ย สันมามา ถ้าแต่โยมสันมามา ถ้าแต่โยมสมพอควร โอ้ย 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 โอ้ อันนี้แม่นลำทำนองกาฬสินธุ์สารคาม บัดนี้ลำทำนองอุบลว่าไปอีกแบบ ใจรอสักครู่ ผู้ใดดีเกแล้วผู้อยากฟ้อนอยากม่วน โอ้ โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องตึง ตามเขาเพิ่งไปเชียงใหม่ ตกมาฮอดวังไพ ฟ้าเป็นสีตึง
ครับ
โอ้ยละนาง นี่ล่ะพ่อแม่เอ๋ย เมษายนตายไปแล้ว พฤษภาพัดมาต่อ ฝนตกลงจากจนใบหญ้ากะปงมา พวกชาวนากะเตรียมไว้ ถึงไถกับขาด ปั่นเสียกไว้สิไถอันละหดนา ฟังเสียงจากคนเฒ่าสู้เอ้ย ฮอดมื้ออื่น พ่อกะจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าผู้ตา ขอบคุณนะป๋าเด้อ โอ้ย ทั้งรูปหล่อทั้งใจดีเนาะ ขอบคุณครับ แล้วให้ได้เมีย